เล่นไปบ่ายสามเลย เด็กๆไม่นิ่งนะคะ พอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วเขาแบบ เดินเร็วมาก พี่ไปไม่ทันเลย <laughs> โฟกัสกล้องไม่ได้ แอบอยู่ในร่มนะทุกคน แล้วเด็กเขาอยู่กลางแจ้งเนาะ จึ๊บ เปิดให้เห็นบรรยากาศ นี่ ท้องทุ่งลมเย็นๆนะคะ ซูมเข้าซูมออก แวะมาทักทายนะคะ พอดี ไมโครโฟนพี่วันนี้เสียบชาร์จไว้แล้วเขาดึงสายชาร์จออก เขาไม่ถอดไอ้นี่ให้นะคะ ไมโครโฟนใช้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเสียงพี่ดังพอไหมอะ สวัสดีค่ะ แวะมาทักทายได้นะคะ ใครว่างๆแวะเข้ามาเป็นเพื่อนหน่อยเนาะ มาเลี้ยงควายเป็นเพื่อนหน่อย กว่าจะได้มาเล่นสายเลย บ่ายสามเลยนะคะ วันนี้กินข้าวเที่ยงแล้วนะ ทุกคนกินข้าวเที่ยงกับอะไร วันนี้พี่ได้ น้ำพริกกับไข่ต้มนะคะ ข้าวเหนียวน้ำพริกไข่ต้มนะ แล้วก็มะม่วงสุกลูกบักเอกเลย กินเสร็จแล้ว แล้วก็อิ่มแล้วด้วยค่ะ ทำเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หอบขนมมากินด้วยนะทุกคน เห็นบรรยากาศแบบนี้มีใครคิดถึงบ้านบ้างไหม บรรยากาศแบบว่าท้องทุ่งนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุ่งหญ้ากว้างๆ วันนี้ฟ้าใสๆมากเลย ฟ้าเป็นสีฟ้า สบายใจ มีน้ำชงด้วยนะทุกคน แอบพกน้ำชงมากินเองที่กลางทุ่งด้วยแหละ ในกระปุก กระปุกเรานะคะ <laughs> กระปุกใส่น้ำเนาะ น้ำชงของ อืม ยี่ห้อ อะไรสักอย่างเห็นใน ติ๊กต็อก เนาะ ก็เลยซื้อมาลองกินดูเขาเคลมแบบคุณภาพดีมากอะไรอย่างงี้ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าดีจริงเปล่า เพราะว่าเราก็เพิ่งลองกินไปได้ไม่กี่ซองเองนะคะ พี่คิดว่ายังไม่ค่อยจะเห็นผลน่ะ แต่ว่าก็ลองกินไปเรื่อยๆ เพราะว่าห่อนึงมันเป็นห่อใหญ่นะคะ มีทั้งหมดสามสิบซองนะ ก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงแหละ แต่เห็นเขาเคลมกันว่าเออกินแล้วมันได้ผลดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพี่เองก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่คือด้วยความที่เราออกแดดเป็นประจำนะทุกคน มันจำเป็นต้องดูแลตัวเองบ้างนะคะ ในเรื่องของการบำรุงผิวเนาะ ซึ่งเขาก็เคลมมาว่าใส่ อ่า คอลลาเจนนะคะ ห้าพัน มิลลิกรัม แล้วก็มีกลูต้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำส่วนผสมของผลไม้คือมะเขือเทศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพี่คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาใส่มาเท่าไหร่เนาะ ผลการกินแล้วมันจะเป็นยังไงนะ นอกจากเราจะทดลองเองใช่ไหม เพราะว่าเราก็เห็นแค่เขาโฆษณาว่า เออ เขาทำคลิปออกมาแล้วเขากินแล้วนะ ผลมันเป็นอย่างนั้น ผลมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ไอเราก็เชื่อเขาเนาะ บางทีมันก็อาจจะเป็นแค่การตลาดของเขาที่เขาทำออกมาเพื่อโฆษณา แต่ว่าถามว่าถ้าเราไม่ลองกินดูคือเราก็ไม่รู้นั่นเองนะทุกคน คือพี่ก็กินหลายตัวนะ เพราะว่าอะไร เราอยู่กลางแดดเป็นประจำอะค่ะ บางทีแค่ครีมบำรุงผิวแล้วก็กันแดดมันเอาไม่อยู่ เพราะว่าพี่มาเลี้ยงควายนะคะ แล้วพี่อยู่กลางแจ้งนี่ประมาณ วันหนึ่งก็สิบ ไม่ไม่ถึงสิบหรอก แต่ก็หลายชั่วโมงอะทุกคนตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะ จนถึงประมาณห้าโมงเย็นอะ ซึ่งบางทีแดดร้อนๆแล้วเด็กๆพี่เขาก็เดินกลางแดด พี่ก็ต้องเดินตามไปเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นอันว่าเราก็ต้องอยู่กลางแดดอย่างนั้น ทีนี้สิ่งที่จะช่วยชีวิตเราได้หลังจากที่เราอยู่กลางแดดเป็นประจำก็คือ ครีมทาหน้า ครีมกันแดด นอกจากบำรุงภายนอกแล้ว มันก็ต้องมีบำรุงภายในด้วยอะทุกคน พี่ก็กินไอ้ที่เขาเคลมมาว่ามีส่วนผสมของกลูต้ากับคอลลาเจนเนี่ยแหละนะคะ เพื่อเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อดูแลจากภายในด้วย ไม่อยากดำนั่นเองนะทุกคน <laughs> แต่ถามว่ามันจะช่วยได้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน บางทีอาจจะดำก็ได้ <laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะ คือมันโดนแดดประจำอย่างเงี้ยมันเลี่ยงไม่ได้นะคะ กลางวันบางทีเรา เราไม่ได้ล้างหน้าแล้วทาครีมใหม่อีกรอบนะ เราก็ล้างมาทีเดียวจากบ้านใช่ไหม คือทาครีมก็ทาอะไรเรียบร้อย แล้วอยู่ทั้งวันน่ะกว่าจะได้กลับบ้านอาบน้ำอีกทีก็คือเย็นๆค่ำๆนะคะ ถ้าครีมไหนเอาอยู่นี่คือครีมนั้นเก่งมากแล้วนะ แต่ว่าพี่ก็งบน้อยนะ พี่ก็ใช้ไอ้นี่ พี่ก็ใช้ครีมซองตามท้องตลาดเนี่ยแหละค่ะที่ใช้ทาเนาะ ก็มีครีมซองเพื่อบำรุง เสร็จแล้วก็มีกันแดดแบบซองเหมือนกันเพื่อบำรุงนะคะ แล้วก็ยังมีคอลลาเจนกับกลูต้า อันนี้คือกินกินประจำ เพราะว่าเพื่อช่วยให้เราไม่คล้ำจากที่เราโดนแดดนั่นเอง เป็นสาวเลี้ยงควายก็จริงนะทุกคน แต่ก็ต้องดูแลผิว <laughs> ไม่อยากให้ตัวเองดำนะ มันก็เลยต้องมีบ้างนะ เออ พี่กินของยี่ห้อนี้เขาเขาเขียนว่าอะไรนะ ไม่รู้จะดีหรือไม่ดีนะ อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะทุกคน แค่บอกว่าตัวเองกิน แต่ว่าผงเขาไม่ค่อยละลายน้ำดีเท่าไหร่อ่ะ พี่ว่านะ รสชาติเขาได้อยู่ แต่ว่าผงเขาละลายน้ำไม่ค่อยไอเนี่ย คือไม่ค่อยเนียนอ่ะ บางทีกลืนลงไปยังรู้สึกว่าสากๆ สากๆลิ้นนะทุกคน เหมือนเขาละลายไม่หมดนะคะ ให้ดูได้ไหมเนี่ย ชึบ เอ เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือพกมากินตอน ตอนที่แบบว่านั่งอยู่ แล้วเด็กๆเขานิ่ง แล้วท้องว่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ มัน มันหวาน มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าบางทีเราเดินเดินมากๆเงี้ยเราก็เหนื่อย พอเราเหนื่อยแล้วได้กินอะไรหวานๆเย็นๆ เพราะพี่พกน้ำแข็งมาด้วย เพราะงั้นพี่ก็เลยมีน้ำเย็นกินนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้พกน้ำหวานอีกขวดก็คงจะไม่ไหว ก็เลยพกกูต้าแบบ แบบซองนะคะ กูต้าผสมคอลลาเจนแบบซองอย่างเงี้ยแหละ มานั่งชงน้ำเย็นๆกินกลางทุ่งนะคะ อร่อย <laughs> ก็อร่อยนะทุกคน รสชาติเขาก็พอได้อยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาจะเสริมเราดีขึ้นไปได้กว่าเดิมไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าราคาเขาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องคุณภาพเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะได้มากน้อยแค่ไหน เท่าที่เขาโฆษณามา เขาก็โฆษณาไอ้นี่เหมือนกันนะ เหมือนเขากินแล้วก็ขาวภายในสามสิบซองอะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่พี่กินมาหลายตัว แต่ตัวนี้คือเขากินง่ายตรงที่เขาผสมบีซีก็จริง แต่เขา เขาไม่ เขาไม่เปรี้ยวมากนะทุกคน ถ้ามันเปรี้ยวมากแล้วกินตอนท้องว่างนะ มันจะทำให้เราแสบท้องอ่ะ เคยกินของยี่ห้ออื่นเหมือนกัน คือกินแล้วมันเปรี้ยวด้วยความที่มีวิตามินซีมันเปรี้ยวใช่ไหม แล้วมันทำให้ แล้วกินตอนท้องว่างๆอ่ะ มันทำให้เราแสบท้องนะคะ แต่ของตัวนี้ที่พี่กินอ่ะ มันไม่แสบท้อง มันไม่เปรี้ยวมาก รสชาติมันก็ดีอ่ะ หวาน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 เย็นๆกินแล้วก็ชื่นใจ แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรเข้าไปบ้างที่ทำให้เรากินข้าวอร่อยหรือเปล่านะทุกคน เพราะพี่กินตัวนี้แล้วพี่กินข้าวได้เยอะ <laughs> มันจะทำให้อ้วน <laughs> แต่มันใช่จากตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้แหละนะ แต่กินข้าวแซ่บขึ้นนะทุกคน กินข้าวแซ่บ กลางทุ่งวันนี้เด็กๆของพี่ก็เริ่มย้ายขบวน เดินอีกแล้ว แล้วเราก็ต้องเดินตามเขาเหมือนกัน เขาเดินเก่งนะทุกคน วันหนึ่งเดินไปหลายกิโลเหมือนกันนะ พี่ก็ต้องเดินหลายๆกิโลเหมือนกัน เพราะว่าตามเขาไปนะ <laughs> ไม่ตามไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เขาเริ่มทำนากันแล้วนะคะ ถ้าปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย เด็กๆของพี่ก็จะไปแอบแฮบข้าวเขา ข้าวคนอื่น ข้าวตัวเองด้วย แล้วบางทีเขาก็ช่วงที่มันทำข้าวใหม่ๆอย่างเงี้ย หญ้าเกิด เขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ซึ่งถ้าน้องวัวน้องควายของเราก็ไปกินข้าวเนี่ย มันก็เป็นอันตรายต่อเขานั่นเองเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องดูแลใกล้ชิดหน่อย ไม่งั้นพี่ก็ปล่อยเขาแบบไล่ทุ่งไปแบบอยากเดินไปไหนก็ไป กินอะไรก็กิน <laughs> อะไรก็ได้อยู่นะ นี่หลังจากชงแล้ว นี่น้ำเขาจะเป็นสีนี้นะคะทุกคน จุ๊บ อันนี้ใส่กับน้ำเย็นๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำพี่ผสมน้ำแข็งเนาะ แต่พี่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยละลายดีเท่าไหร่แหละ คือก็ตั้งไว้สักพักหนึ่งกว่าจะละลายทั้งหมดนะ กินไปเย็นๆ จิบไปเย็นๆหวานๆ ก็สดชื่นดีเหมือนกัน กลางทุ่งแดดร้อนๆเนาะ <laughs> มันต้องหาที่คนสักหน่อยละ ช้อนพี่ไปไหนนะ ส่องเขานี่แหละเนาะ เฮ้ แอบแอบแอบมาคุยกับทุกคนได้วันละนิดวันละหน่อย เพราะว่าเด็กพี่มันเริ่มดื้ออีกแล้วนะคะ พี่ก็ต้องแอบวิ่งไปดักเพราะว่าเขาไปใกล้ข้าวเมื่อวันก่อน ไปแอบลง ข้าวเขา <laughs> วิ่งตับแลบเลย ทิ้งกระเป๋าวิ่งเลยกลัวไม่ทัน จะถึงนาข้าวเขาอยู่แล้ว และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนาข้าวเขาอยู่แล้วแหละทุกคน เดินเนี่ยไม่รู้จะเดินอะไรนักหนานะ ข้าวปลาไม่ยอมกินขยันเดินกันจริงเด็กๆพวกนี้นี่ เสียงมันชัดหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เพราะว่าไมค์พี่มันชาร์จแบตไม่เข้า ใช้ไม่ได้เลยต้องใช้เสียงตัวเองน่ะ เสียงดังไปไหม หรือว่าดังพอได้ยินหรือเปล่า อืม อร่อย เขาชอบไปตรงที่พี่ไม่อยากให้ไป ย้ายกล้องก่อน นี่ กินอยู่ในป่า ป่าตรงนั้นเป็นป่าหนาม แต่หญ้าที่อยู่ข้างล่างนั้นเยอะมาก กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเดินแล้วนะทุกคน กลางทุ่งนะคะ เด็กๆแอบอยู่ในป่าหนาม แต่พี่ต้องมุดป่าหนามไปดักหน้าเขาไว้ เพราะว่าเลยป่าหนามนั้นขึ้นไปเป็นทุ่งข้าวเขานะ แล้วช่วงนี้เขาหว่านข้าวแล้วนะคะ ข้าวนาปลีเนาะ ข้าวนาปีไม่ใช่ข้าวนาปลี หลังจากที่ข้าวนาปลังขึ้นเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็หว่านข้าวนาปีกันถึงฤดูการทำนา ทุกทุ่งนาก็เต็มไปด้วยข้าวไปหมดแล้วนะ โล่งๆ สบายๆ โอเค ไปได้ เงียบๆอยู่เมื่อกี้เก็บของอยู่นะคะ พอดีเด็กๆพี่เขาเริ่มย้ายฝูงนะคะ พี่ก็เลยต้องพาเพื่อนๆเดินแล้วแหละ เนี่ยจะทันเขาไหมเนี่ย เดินเร็วมากเลยอะ แล้วพี่ก็เดินตามไม่ทันเพราะว่า วันนี้ฝนตก <sighs> ฝนตกแล้วขี้โคลนติดรองเท้า ลื่นด้วย ไป ตาลายไป <laughs> ตาลายไหมเนี่ย ตาลายอยู่เหมือนกันนะ โอเค โอ้ยหนีบนิ้ว ไปได้ เดินเร็วมาก กลัวเราจะทันเขาเลยดิ กลัวพี่เดินทันแน่เลย ไปอัดหลาดอัดหลาดแล้ว เห็นแต่หลังไวๆนะทุกคน เพราะว่าต้นหญ้าก็สูง ต้นนี้คือต้นหนามอ่ะ หนามไมยราบนะคะ ไมยราบที่เป็นแบบต้นเนาะ ไม่ใช่แบบเครือ ไม่ใช่แบบที่เลื้อยไปกับพื้น ต้นแบบนี้ก็หนามเยอะเหมือนกัน เกี่ยวทีก็เจ็บ <sighs> พอเริ่มเดินก็เริ่มหอบ เดินไปด้วยพูดไปด้วยก็หอบ เหนื่อย <laughs> แก่แล้วแต่ก็ไม่ยอมรับสภาพ แอว ดูแต่ละวันที่พี่เจอ ฮ่า กลับขึ้นมาแม่ กลับขึ้นมาแม่ กลับลงมาเลย หญ้าเยอะ ก็ชอบมุดเข้าป่า เข้าไปหาหญ้ากิน แต่มันใกล้นาข้าวเขา ก็ปล่อยกินไม่ค่อยได้นั่นเองนะทุกคน พี่เปิดไลฟ์สดเก็บชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าถ้าสนใจก็ดูดูให้หน่อย <laughs> แต่ถ้าไม่น่าใจก็ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเวลามันยังไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องเปิดไลฟ์สด <laughs> ลงคลิปไปก็เยอะเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อตค่ะช่วงนี้ เพราะว่าคลิปยาวไม่ค่อยได้ทำ มาแม่กลับลงมาแม่ ขึ้นไปยัง ไว้ลงมาเลย ดูดูดู รู้ว่าเราจะไล่กลับ ยิ่งรีบเดินนะทุกคน หญ้าก็เยอะ แต่เขาก็ไม่กิน ไม่รู้เขาจะเดินไปไหนของเขา ขยันเดินกันจริงๆไว้ลงไปไหม มาเลย กลับลงไป กลับเลย ขึ้นมายัง กลับไปไหม นี่เล็มหญ้า อร่อยอร่อยเลย แดดบ่ายสามโมง ยังแจ่มอยู่เลย แดดหลังฝนนะคะ ท้องฟ้าหลังฝนก็จะแจ่มมาก แดดก็จะแจ่มมาก เด็กๆพี่ก็เล็มหญ้าสบายใจมาก <laughs> หลายตัว โชคดีช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ พอฝนตกลงมาเนาะ ที่ไหนก็มีหญ้าทุกคน หญ้าเขียวอ่อนมากเลย อ้วนก็ช่วงนี้แหละ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะผอม ก็ลองช่วงหน้านั้นก็จะผอมๆหน่อย ก็จะอ้วนกันแค่ช่วงหน้านี้แหละ แอถอยลงไปแม่ กลับเลย ปุ้ง ไว้แม่ปุ้ง ไว้ลงไปแม่ ดักตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง โย นี่ ชึบ ชึบ แอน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  แอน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  นอนอยู่ทางนอนนั่น เดินถือไปด้วย กล้องก็น่าจะสั่นนะทุกคนอาจจะตาลายสักหน่อยอยู่นะคะ แล้ว พี่ก็ต้องเดินมุดป่าหนามนี่ไปดักหน้าเขาไว้ เพราะว่าหญ้ามันงาม พี่ก็อยากให้เขากินนะคะ พี่จะปล่อยเขากินอยู่ แต่พี่ต้องเดินไปดักหน้าเขาไว้ หญ้านี่ก็ปัก <laughs> โอ๊ย เดินเข้ามาทำไมในป่าหนามเนี่ย อ้าว มุดออกทางไหนดีลง หนามปัก เอื้อ โอ้ย รกก็รก หนามก็หนาม มุดไปทางไหนดีนะ ผจญภัย ในทุ่งหญ้า และป่าหนาม ในแต่ละวัน เอ่อ เลี้ยงควายไล่ทุ่งของเรา เขาก็ม้วนหญ้าใหญ่เลย พี่ก็ต้องเดินมุดมาดักหน้าไว้ก่อน เพราะว่ามันใกล้ทุ่งข้าว ข้าวเขาก็หว่านแล้ว เขียว เขียวงามมากเลย แถมหญ้าแถวนี้ก็งามมาก เด็กๆพี่ก็เก็บหญ้า แต่ เสียวจะถึงข้าวเขาเลยต้องมาดักหน้าไว้ก่อน เดินมุดป่าหนามมา <laughs> ไม่ได้เรียกว่ามุด เพราะว่าหนามมันยังต้นเล็กอยู่ เรียกว่าถ้าเขาสูงมากๆและถี่ขนาดนี้พี่ไปไม่ได้นะทุกคน เพราะหนามก็จะเกาะ เกี่ยว แน่นมาก อันนี้โชคดีที่เขายังเตี้ยอยู่แล้วพี่ใส่รองเท้าบูท เขาก็จะเกาะแค่ขา <laughs> เกาะบริเวณขา เกาะเกี่ยวเจ็บ โอเค นี่ ดูนี่มุดเข้าไปในที่รกๆ แล้วก็จะให้เราตามเข้าไป ตะเดวตะเดวตะเดว ฮ่า นอน ยิ่งปล่อยให้เดินตามขึ้นมาก็ยิ่งอยากจะเดินตามขึ้นมา หันหน้ามาทางเราเกือบทุกตัวเลย หันลงไปหันลงไป ว่ายแม่ ลาม ขึ้นมาอย่าง ว่ายลงไปเลย เห็นปมูอยู่ใส่น่ะ ฮะ ว่ายลงไปแม่ ว่ายลง เฮ้ยบอกให้อวย ฟังภาษาเราเข้าใจไหมนี่ ว่ายลงไปแม่ เข้าใจก็ไม่ไปเขาบอก <laughs> หญ้าเยอะ หญ้าเยอะเข้าใจก็ไม่ไป เนี่ย ชุบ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  ว่ายลงไปแม่ ขึ้นมาอย่างมืดฝน เจ้ามืดฝนนี่ออก เขาออกตอนช่วง หน้าฝนพอดีนะทุกคนหน้านี้แหละ แบบฝนตกชุกติดต่อกัน สี่ห้าวัน พายุเข้าพอดีช่วงนั้นแล้วเขาก็คลอดช่วงพายุเข้า ฟ้ามืดฝนตกแม่ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้ามืดฝน <laughs> เขาเป็นเพื่อนกับฟ้าใส ฟ้าใสจะแบบ ออกมาช่วงช่วงหน้าฝนเหมือนกันแต่ว่าก้อนเมฆเยอะๆหลังฝนตกใหม่อย่างเงี้ยก้อนเมฆเยอะๆแดดแจ่มๆแล้วท้องฟ้าก็ใสมากเขาก็เลยได้ชื่อฟ้าใส แต่เจ้านี่ชื่อมืดฝนเพราะว่าออกฤดูฝนหน้าฝน พายุเข้าฝนตกชุกออกมา มานอนเกือกน้ำฝนอยู่ <laughs> อ้าว เอาลงไปลงไป อ้วยแม่ เด็กๆจะถึงตัวพี่แล้วแหละทุกคน พี่ว่าพี่คงต้อง หยุดการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนก่อนที่เด็กๆจะถึงนาข้าวนะคะ เออยังไงก็แล้วแต่นะคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่แวะเข้ามารับชมคลิปพี่เนาะ ถึงแวะมาไม่นานแต่ก็เป็นกำลังใจให้ได้มากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ เนี่ยหันหน้าลงไปแม่ ไปอ้วนลงไป